ส่องชุดปั่นจักรยานซื้อแกงสไตล์ ชมพู่ยืนหนึ่งตัวแม่ทุกวันคือรันเวย์ ยืนหนึ่งตัวแม่เรื่องสายแฟร์จริงๆสำหรับซุปตาสาวชมพู่อารยาแม้ปัจจุบันจะล่วงเข้าวัยเลขสี่แล้ว แต่ดีกรีความสวยความแซ่บและแฟชั่นการแต่งตัวของแม่ก็ยังเป็นที่พูดถึงชีวิตดั่งทุกวันคือรันเวย์ มีคอนเทนต์ใหม่ๆให้แฟนคลับติดตามกันตลอดอย่างล่าสุดก็ทำแตกตื่นสนั่นไอจีกับลุคที่ทั้งเท่ทั้งเก๋ เป็นการทำเสื้อกระโปรง และรองเท้ามา mix and match ได้อย่างลงตัว และดูเข้ากันได้ดีมากๆเมื่ออยู่บนตัวสาวชมพู่ ด้านแฟนๆก็ไม่พลาดเข้ามากดไลค์คอมเมนต์แซวกันเพียบว่าแม่ได้ทุกลุคจริงๆ ปั่นรถถีบปปป ยืมจักรยานมาถ่ายด้วยปปป มีความสุขกับแต่งตัว ลองแต่งตามแล้วค่ะ แม่เหมือน homeless แม่ น่ารักตลอด